อนแหมได้ยินเสียงหัวเราะเลยนะ
เออขึ้นตกคุณม่อนหัวเราะได้ทั้งขาขึ้นขาลงเลยพี่
เออ
อืมค่ะแล้วพี่เป็นยังไงบ้างตลาดวันนี้แดงไหม
ตลาดวันนี้แดงไหมก็ช้ำเลือดช้ำหนอง
ช้ำเลยช้ำหน่อยพี่มันจะช้ำนานไหมคะพี่
ก็ช้ำไปนานไหม ช้ำไปนานล่ะ
เหรอ
คือ
เอายาอะไรทา
จาก เอาอย่างนี้ จากวันที่8เป็นต้นไปจนถึงเดือน
8 กรกฎาคมอ่ะ
กรกฎาคมสิงหากันยานะ3 เดือนเต็มๆมันเป็นแดงๆเขียวๆแดงๆส่วนใหญ่หนักไปทางแดงมากกว่า
ค่ะ อ่าฮะ อ๋อค่ะค่ะพี่
แต่ถามว่า มันเป็นอย่างนี้ตลอดใช่ไหมใช่แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าพูดบางตัวมันจะมาไหมมีไหมมี
อืม
ไม่ใช่ไม่มีมี
ค่ะ อ๋อ
กลุ่มไหนมามีไหมมีแต่จะให้เจาะจงมันทั้งหมดเนี่ยมันต้องเลือกตัวที่จะมาแต่นี้จะบอกถ้าบอกรายละเอียดเนี่ยทางรายการมันก็ดูค่อนข้างมันจะเยอะนิดนึง
ค่ะ อืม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 
ถ้าเกิดอยากใครจะติดตามก็เข้าไปดูใน Facebook ผมได้
ไม่ติดตามอาจจะถามตรงเนี้ยถ้าไม่ตอบก็ไม่ถาม
อ๋อ โอเค
เรื่องอะไรอ่ะมาแล้วไม่บอกไม่อะไรไม่ต้องมา
ดูแล้ว
อ่ะ หุ้นการเงินที่พี่บอกว่าดาวดับเมื่อวานนะฮะแล้วเมื่อเช้ามันเปล่งแสงมานะคะพี่มันก็เขียวนะฮะพวกการเงินนะฮะแล้วตอนหลังมันก็ดับอีกแล้วอ่ะ
นี่มา ดับอีกแล้วก็บอกแล้วไงว่าแดงแดง
อืม ค่ะ
แดงตลอด
ค่ะอืมอืม
เพราะช่วงนี้มันปัจจัย
แล้วหุ้นน้ำมันล่ะคะพี่พวกน้ำมันพวกน้ำมันพวกอะไรล่ะคะจุดไฟมันไม่จุด
อะไรนะ อ๋อตอนนี้หุ้นน้ำมันนะหุ้นน้ำมันมันมาอยู่แล้วล่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วหุ้นเกี่ยวกับโครงการขนาดใหญ่มาไหม
อืมอืม
เริ่มจะมาแล้วล่ะ
อ๋อพวกก่อสร้างพวกอะไรนี้เหรอคะ
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วแต่ตัวไหนมาบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันก็อย่างที่บอกในรายการไม่ได้
อ๋อ อืม อืมอืมอืมแล้ววันนี้จะบอกอะไร
บอกอะไรอ่ะ อ๋อ
<laughs> มาแล้วจะบอกอะไร
วันนี้จริงๆเนี่ยเรื่องมันสาดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คนไปบาดเจ็บเยอะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าที่วิกฤตให้เป็นโอกาสนะคนบาดเจ็บเยอะก็ต้องเข้าโรงพยาบาลสิ
อ๋อ แกจะบอกใบ้เข้าหุ้นโรงพยาบาล
อ๋อเข้าโรงพยาบาล
<laughs> โอ้ยโรงพยาบาลก็ตกหนักอะพี่เข้าแล้วมีบางคนบอกว่า ICU เลยนะซื้อหุ้นโรงพยาบาลอ่ะ
โรงพยาบาล โรง พยาบาลก็ต้องเอาโรงพยาบาลที่มัน มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามี
อืมอืม อืมอ่าไม่ต้องมีอะไรกับเขาหรอกไม่ต้องไปมีหรอกพี่
ไม่ใช่มี ไม่ใช่เพราะว่ามีในที่นี้หมายความว่า มีการบริการที่ดี
<laughs> อ๋อ
มีสิ่งอำนวยที่ดี
ค่ะพี่
มันก็จะมีแค่โรงพยาบาลเดียวตอนนี้ที่มันน่าจะโอเคน่าจะแรงนะ
ค่ะอ๋อได้ค่ะ พี่ พี่ถ้าซื้อไปเนี่ยตอนนี้ถ้าเข้า ICU เลยมันลงมา6 บาทนะถ้าซื้อหุ้นโรงพยาบาลอ่ะไหวเหรอ
ก็เนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้น
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวก็ขึ้น
<laughs> เป็นหุ้นดาวกาอะไรของพี่อ่ะ
ดาวพฤหัสไง
ดาวพฤหัสนะคะ
ดาวพฤหัสตอนนี้มันโดยปกติแล้วแต่จริงๆแล้วในคุณภาพดาวมันเสื่อมอยู่
ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งคุณภาพดาวเสื่อมตอนนี้ดาวพฤหัสก็คือหมอยา
ค่ะอ๋อดีใช่ไหมคะ
เนี่ยพวกแพทย์พวกอะไรพวกนี้
อ๋อค่ะค่ะ
มันก็พวกนี้มันสัมพันธ์ตำแหน่งที่ดีแต่ก็คือว่าตอนนี้ตำแหน่งคุณภาพดาวมันเสียนั่นเอง
อืม ค่ะค่ะพี่
แต่ถ้าเกิดว่าในปัจจัยของหุ้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยถ้าหุ้นตัวที่มันเสียมันเรียกว่าลบๆเป็นบวก
ค่ะค่ะ
ลบๆเป็นบวกก็แสดงว่าหุ้นที่มันเสียอาจจะดีแต่ถ้าดูแนวโน้มในหุ้นที่ดีในกลุ่มนี้ก็คือกลุ่ม
อ๋อค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลนั่นแหละ
อ๋อค่ะส่วนรักษาตัวโรงพยาบาลพี่
ใช่กับตัวโรงพยาบาล
แล้วราศีไหนชนะตอนนี้ดวงดี
วันนี้เหรอวันนี้ถ้าเป็นวันนี้ก็ต้องเป็นสี
ค่ะ
ส้มสีส้มสีเหลืองสีทองอะไรพวกนี้
ส้ม
สีนุ้ยอ่ะส้ม
ใช่
อ่ะ <laughs> สีส้มสีเหลืองสีทอง
อ๋อ
ค่ะ
อยู่ประมาณนี้นะ
แล้วราศีอะไรดีคะสัปดาห์นี้
ราศีตอนนี้ก็ราศีกรกฎ
ราศีกรกฎ
กับราศี พฤษภ
ค่ะราศีพฤษภนะคะ
ใช่แต่ราศีเมถุนคง
ค่ะ
ปวดหัว
ไม่ปวดอ่ะเครียด <laughs> ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะคุณอาจารย์หนึ่งค่ะ
เครียด